สิปีที่แล้วคุณพลาดธุรกิจาลีบาบา7ปีก่อนคุณพลาดเจดีเซ็นทัลสี่ปีที่แล้วคุณก็ไม่ได้ทำยุนจิไม่ต้องกังวลเพราะปีนี้มีฟิงโก้เกิดขึ้นแล้วเมื่อสังคมเติบโต,ตขึ้นทุกกิจกรรมเกิดขึ้นผ่านมือถือทั้ง a t p u r c h a s e f a c e b o o กการอ่านข่าวแม้แต่การเล่นเกมในปัจจุบันนี้ไม่มีใครที่จะไม่ใช้โทรศัพท์มือถือและใช้งานบริการผ่านแอปพลิเคชันต่างๆยุคข,ของโมบายโซเชียลคอมเมอร์จึงได้เริ่มต้นขึ้นเพียงดาวโหลดและสมัครฟิงโก้แอป คุณจะได้รับวอชเชอร์จากฟิงโก้ว้ใช้เป็นส่วนลดในการช้อปปิ้งซื้อของจากผู้ผลิตโดยตรงอัปเกรดตัวเองเป็น VP ด้วยการซื้อชุดแพ็กเกจครั้งเดียวตลอดชีพและรับชุดของขวัญหนึ่งรายการที่คุณเลือกเองได้คุณจะได้โอกาสเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าออนไลน์ขนาดใหญ่อีกซื้อก็ประหยัดแชร์ก็มีไรายได้ฟิงโก้มีสินค้าหลากหลายมากกว่า2 0 0 0 0รายการจากผู้ผลิตทั้งในประเทศและต่างประเทศมาพร้อมกับรายละเอียดสินค้าที่มีรูปแบบที่สวยงามน่าสนใจ สามารถแชร์สินค้าคุณภาพดีที่ f Facebook, WeChat, Line, WhatsApp และ i ิน t a g r กรมไปให้เพื่อนของคุณไม่ต้องห่วงสินค้าที่แชร์ไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไม่ต้องส่งสินค้าเองมีคอสเซ็นเตอร์เซอร์วิสคอยดูแลลูกค้าให้ตลอดเวลาราคาดีที่สุดจากผู้ผลิตโดยตรงคุณภาพสูงจากความมุ่งมั่นของเราเพื่อบริการลูกค้าทุกขั้นตอนในการสั่งซื้อสินค้าของเรามีขบวนการในการตรวจสอบที่เข้มงวดโดยทีมผู้เชี่ยวชาญผ่านการรับรองมาตรฐาน ISO ทำไมเนอะเหรอก็เพราะว่าเราให้ความใส่ใจกับคุณยังไงล่ะอย่างแรกเรามาดูกันว่ากติกาของฟิงโก้นั้นมีอะไรบ้างตำแหน่ง Shopper ให้เราดาวน์โหลดและสมัครใช้แอปพลิเคชัน f i n g o f ฟรีคุณจะได้รับคูปองส่วนลด50บาททันทีตำแหน่ง Privilege Shopper แค่อัปเกรดตัวเองโดยการซื้อชุดแพ็กเกจครั้งเดียวตลอดชีพได้โอกาสเป็นเจ้าของ Social e- Hypermart ได้คูปองส่วนลดและสินค้าคุณภาพเยี่ยมทั้งหมดนี้เพียง1,599บาท คูปองนำมาใช้เป็นส่วนลดซื้อสินค้าได้ทุกอย่างในฟิงโก้ได้แคชแบ็กคืนเมื่อเราซื้อสินค้าและเมื่อมีคนซื้อสินค้าที่คุณแนะนำคุณก็ยังจะได้แคชแบ็กคืนมาอีกด้วยถ้าเพื่อนของคุณเลือกที่จะเป็น p r e f e r e ชช็อปเปอร์เหมือนคุณเมื่อเพื่อนของคุณอัปเกรดและซื้อชุดแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วคุณจะได้ค่าสอนงาน375บาท ถ้าคุณต้องการเรียนรู้มากขึ้นจากธุรกิจแพลตฟอร์มโซเชียลอีคอมเมิร์ซเพื่อการสร้างรายได้มากเท่าที่คุณต้องการคุณสามารถเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ FINGO Affiliate Program เพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างรายได้จากการสอนงานให้กับสมาชิกที่คุณแนะนำเข้ามาคนที่ทำงานเต็มที่จะได้แคสแบ็กมากขึ้นให้แนะนำชุดอัปเกรด v p p โดยการแชร์ลิงก์ไปทุกที่ทุกเวลา รู้ตัวอีกทีคุณก็อยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จเรียบร้อยแล้วฟินโก้คือผู้นำเจ้าแรกของโมบายโซเชียลอีคอมเมิร์ซแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณความต้องการของผู้คนที่แตกต่างกันคุณสามารถแชร์สินค้าต่างๆให้ตรงกับความต้องการของผู้คนได้ง่ายเพื่อให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการ Fingo Social e-Commerce Platform สร้างผลตอบแทนที่มากกว่าให้กับคุณช่วยให้คุณและเพื่อนๆประสบความสำเร็จไปด้วยกันสร้างสังคมของคุณให้เติบโตขึ้น ฟิงโกเหมาะสำหรับแม่บ้านนักเรียนคนเกษียณและทุกคนที่กำลังมองหาไรายได้เสริมพวกเรารอคุณอยู่ที่ฟิงโก้ช็อปก็ประหยัดแชร์ก็ได้ตัง